ซ้าย
ซ้ายใจเย็นซ้ายเฮ้ยซ้ายใจเย็น ซ้าย
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณริบดินทร์ ฉันยังใจเย็น และมีสติ ไม่อย่างนั้น คงมีสัตว์ประเภทเดียวคุณรังรอ ออกมาจากปากฉันยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลย
สาย
สงสัยใช่ไหมคะ ว่าตัวอะไร ตัวเงินตัวทอง เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวอะไรล่ะคะ